งามไส้แล้วขายจะดำปีไปแต่ไร้วิธีจะไถ่มันกลับมาได้ ดูท่าทางคงต้องรอจิ้งจอกกลับมาแล้วล่ะ ข้ารู้สึกได้ถึงพลังเวทแถวๆนี้ แต่ทำไมพลังเวทถึงกลับไม่อยู่รอบตัว แต่มีพลังงานทางจิตวิญญาณมากมายที่รายล้อมอยู่นะ นั่นเหมือน ที่แท้เราชนเผ่ามนุษย์ที่ถูกจับตัวไป ก็ล้วนถูกกักขังไว้ที่นี่เองเหรอ ฮะ พลังเวทแปลงเป็นอะไร ใช้วิธีการก่อตัวเพื่อดูดซับพลังงานของดาบและเผาจิ้งจอก จากนั้นก็แปลงเป็นกระแสพลังงานทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนดินแดนลึกลับนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนอยู่ในถ้ำข้าสัมผัสได้แค่พลังจิตวิญญาณ ข้าล้างเผ่าพันธุ์จะอยู่ร่วมฟ้าผืนเดียวกันไม่ได้ ดาบสั่งซาน เจ้าเงียบสนิทมาหลายปี ถึงเวลาที่ควรดื่มด่ำเลือดได้แล้ว ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว แต่นายจิ้งจอกไม่กลับมาเลย คงไม่ได้เจออุปสรรคอะไรเข้าอีกแล้วใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น <coughs> ชิวๆ แหล่งกำเนิดของพลังวิญญาณของดินแดนลึกลับนั้นจะถูกทำลายแล้ว ดินแดนลึกลับกำลังพังทลายลง และตอนนี้เราควรทำยังไงกันดีล่ะ ดินแดนลึกลับแต่โรงเรียนพังทลาย ประตูกลับสู่โรงเรียนได้ถูกเปิดออกแล้ว เจ้าสามารถกลับไปได้แล้วล่ะ ข้าออกไปได้แล้ว แล้วเจ้าล่ะชิวๆ ข้าเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์วิญญาณที่ดินแดนลึกลับแห่งนี้สร้างขึ้นมา ข้าก็ต้องพินาศไปพร้อมกับมัน อุตส่าห์มีโอกาสออกไปได้แล้ว เจ้ารีบกลับไปซะเถอะ ถ้ามัวชักช้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นอีกหรือเปล่า เจ้าเจ้าสามารถออกไปกับข้าได้ เจ้าพูดดีเง่าอะไร ข้าเป็นเพียงอาวุธวิญญาณ ที่ไร้ที่พึ่ง ถึงข้าออกไปได้แล้ว เจ้ายังไงต่อเหรอ และยิ่งไปกว่านั้นหากดินแดนลึกลับพังทลายแล้ว ข้าก็ไม่มีพลังวิญญาณคอยเติมเต็ม ข้าก็ต้องตายอยู่ดี ฉิวชิวแม้แต่พลังวิญญาณเพียงเล็กน้อยยังเคลื่อนย้ายไม่ได้ ดูเหมือนว่าดินแดนลึกลับนี้ได้ถูกทำลายจนหมดสิ้นแล้วล่ะ เจ้า หนึ่งเดือนผ่านไป เออ ฟื้นแล้วเหรอ ชิวชิวนี่เราอยู่ไหนกัน ตอนที่ดินแดนลึกลับพังทลายลง เจ้าถูกก้อนหินใหญ่หล่นทับจนสลบไปเพื่อช่วยข้าไว้ ระหว่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเข้าไปอยู่ในเขตอะไรอะไร เมื่อข้าฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเราสองคนอยู่ที่โรงเรียนเป่ยจีนี่แล้ว โรงเรียนเป่ยจีเหรอ อืม โรงเรียนหนานโตกับโรงเรียนเป่ยจี ตั้งอยู่ทางด้านเหนือและใต้สุดของทวีป ระยะทางห่างกันถึง หนึ่งแสนแปดพัน ไมล์ ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นข้าคงกลับไปได้ยากมากเลยละสิ เถียได้กังวลไปเลยนะ รักษาตัวให้หายดีซะก่อนเถอะ แล้วก็ เออ ขอบคุณนะ อันที่จริง ข้าควรจะสลายหายไปพร้อมกับการพังทลายของดินแดนลึกลับ แต่องค์ประกอบในเรื่องของเจ้า มีพลังจิตวิญญาณอยู่ จึงสามารถช่วยชีวิตข้าไว้ได้ นับตั้งแต่นี้ต่อไปท่านก็คือเจ้านายของข้า เจ้าเจ้าเจ้านาย ด้วยวิญญาณเป็นสื่อ และเลือดเป็นการกระทำ เราสองคนจึงก่อสัมพันธ์กันด้วยสัญญาวิญญาณ หากเจ้านายต้องการสิ่งใด ขอให้สั่งข้ามาได้เลย เออ เออ สั่งการอะไรนั่นน่ะข้าไม่เอาดีกว่า แค่เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อได้ข้าก็ดีใจมากแล้วล่ะ แต่เจ้านายยังไม่หายดี เจ้านายจะไปไหน ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ไปไหนไกลหรอก ข้าแค่อยากจะหาคนของเรียนป่วยจี ได้ลองสอบถามสถานการณ์ทั่วไปดูนะ โรงเรียนเป่ยจี หิมะตกแล้วหรือเนี่ย โอ้ ศิษย์น้องออกมาเดินเล่นได้ยังไง ศิษย์น้องเหรอ เจ้ากำลังพูดถึงข้าอยู่เหรอ ดูสีหน้าท่าทางของศิษย์น้อง สดชื่นใช้ได้เลยนะ แสดงว่า แผลบาดเจ็บคงไม่มีปัญหาใหญ่อะไรแล้วล่ะ เออ ไม่ทราบว่าเจ้าคือ ข้าชื่อเซาจีน เจ้าเรียกข้าว่า ศิษย์พี่เซาก็ได้ เออ ศิษย์พี่เซา ข้าขอถามอะไรสักหน่อยจะได้ไหม ข้ามาอยู่ที่โรงเรียนเป่ยจีได้ยังไงเหรอ หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ ระหว่างทางที่ข้ากลับโรงเรียน ข้าเห็นเจ้าบาดเจ็บไปทั้งตัวและนอนอยู่ข้างถนน ก็เลยพาเจ้ากลับมาด้วย ขอบคุณศิษย์พี่เศร้าที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ว่าแต่เมื่อครู่ที่ศิษย์พี่เรียกว่าข้าว่าศิษย์น้องมันคืออะไรเหรอ โรงเรียนเป่ยจีรับแต่ศิษย์สาวกผู้หญิง และเราก็กำลังขาดศิษย์สาวกอีกหนึ่งคนพอดี เจ้าหน้าตาน่ารักขนาดนี้ ท่านอาจารย์ชอบมาก ก็เลยรับเจ้าเป็นศิษย์สาวกทันที ในขณะที่ฉันกำลังสลบอยู่ แต่ความสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์กลับตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ โรงเรียนเป่ยจีไม่ทำตามกฎนี่นา ศิษย์น้องพวกเรามาถึงแล้ว ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ศิษย์น้องมาแล้วเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ ศิษย์พี่เศร้าจีน ไอโยนี่มันศิษย์น้องเล็กผู้น่ารักของเรานี่นา มันนี่ขอศิษย์พี่จับแค่นุ่มๆใบหน้าเรียวๆ รูปไข่ของเจ้าหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อืม ผิวนุ่มๆ ที่ด้วย ฉันรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังตกอยู่ในถ้ำแห่งความหื่น ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ